ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ การ test บอร์ด คลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ใส่บอร์ด EGS 002 นะครับ นี่ มันจะอยู่ลึกหน่อยนะครับ ใส่บอร์ดเข้าไปแล้วนะครับ บัดกรีเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ test เครื่องเต็มระบบนะครับ หลังจากที่ test แบบครึ่งระบบมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะ สาย scope จับไว้ที่ output นะครับ ต่อ output เตรียม test load นะครับ ต่อไว้เลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็คงได้ test load กันนะครับ ตรงนี้สาย scope จับไว้นะครับ input ป้อน เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ผมจะป้อน แรงดันไปที่ 25 โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ 4 แอมป์ก่อนนะครับ อันดับแรก limit กระแสไว้ที่ต่ำๆก่อน 3 แอมป์ 4 แอมป์ 5 แอมป์ อะไรประมาณนี้ โอเค ป้อนไฟเข้าเครื่องแล้วนะครับนี่ตอนนี้ไฟจุดนี้มีไฟรอ ไฟมารอทำงานแล้วที่ 25 โวลต์นะครับ ทีนี้ทำการ on เครื่องนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ ลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับ ตาดูหูฟังว่ามันจะมีควันหรือว่ามีเสียงอะไรระเบิดหรือเปล่าก็คือขั้นตอนนี้นะครับ มันจะลุ้นที่สุดก็คือขั้นตอนนี้แหละสำหรับการซ่อม Inverter นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เปิดเครื่องนะครับ นี่ นะครับ นี่ มาแล้ว นะครับ นี่เปิดเครื่องแล้วนะครับ มีเสียงพัดลมทำงานนิดๆ เสียงอ่อยๆ นี่ไฟเขียวนะครับ ไม่มี error ไม่มีร้อง ไม่มี alarm อะไรซ้อน แล้วก็ไม่มี เสียงระเบิด ไม่มีควันนะครับ นี่เห็นไหม นี่เพียวไซเวฟสวยงาม 50 เฮิร์ตซ์ตรงเป๊ะนะครับ นิ่งกิ๊กเลยนะครับ ทีนี้ ผมจะทำการ test load เบื้องต้น ผมจะเปลี่ยน กระแส ผมจะเพิ่มกระแสก่อนนะครับ ผมจะ limit ใหม่ ใส่เข้าไปเต็ม max เลย 12 แอมป์ เครื่องนี้จะได้ 12 แอมป์นะครับ 60 โวลต์นะครับ โอเค ผม เพิ่มกระแสเข้าไปแล้ว ทีนี้ทำการ test load นะครับ สายต่อไว้แล้วนะครับ นี่100 วัตต์ นี่เห็นไหม นี่ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องที่ว่ากำลังวัตต์สูงๆกำลังวัตต์สูงๆ เวลาสังเกตอาการของหลอดนะครับ เปิดปุ๊บ นี่เห็นไหม เปิดปุ๊บสว่างปั๊บนะครับ เครื่องที่วัตต์สูงๆนี่ไฟมันจะค่อนข้างนิ่งนะครับ เปิดปุ๊บนี่มันจะสว่างโล่เลยนะครับ บางเครื่องที่วัตต์ต่ำนะครับ เปิดนี่เราจะสังเกต ได้เห็นถึงอาการของไฟตกนะครับ มันจะค่อยๆเหมือนค่อยๆฟึบขึ้น มัน จะฟึบขึ้นแบบนี้อ่อนๆ แต่ถ้าเครื่องวัตต์เต็มมันจะฟึบขึ้นทีเดียวเลยนะครับ สังเกตอาการง่ายๆนะครับ ปล่อยไป 200 วัตต์นะครับ เพียวไซนะครับ สังเกตอาการคลื่นทุกอย่าง สังเกตอาการสัญญาณต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติไหม โดยเครื่องนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ มี output ออก นะครับ ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้หลอด 200 วัตต์กินอยู่ที่ประมาณนะครับ 9 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดโหลดมาดู standby กัน 0.8 นะครับ เครื่อง switching 3,000 วัตต์ 24 โวลต์ กินที่ 0.8 แอมป์ ถือว่าปกติอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่ได้ถือว่า ผิดปกติ แต่ก็กิน 0.8 นี่ก็กลางๆ ไม่ได้ถือว่าเยอะ แล้วก็ไม่ได้ถือว่าน้อยนะครับ เคยเจอเครื่องที่กินได้น้อยกว่านี้ หรือเครื่องที่กินมากกว่านี้ก็มี ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับสำหรับ standby โอเค เครื่องนี้ก็ ถือว่าปิด job ได้แล้วนะครับ ก็เหลือแค่งานประกอบ แล้วก็ test load อีกทีหนึ่งผมจะก่อนส่งงานลูกค้าผมจะ test load ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เพื่อ test ระบบต่างๆนะครับ ว่ามันทำงานได้ ถึงจะส่งลูกค้านะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำตอนไหนนะครับ โอเค สวัสดีครับ